อ่าสวัสดีครับ Kaze ครับ วันนี้เราอยู่ในช่วงกาชากาชากาชา นะหายไปนานเลย วันนี้เราอยู่ในเกม Honkai Star Rail นะครับ กับตู้ตัวละครใหม่ล่าสุด Topaz and Numby ก็ในเกมนี้เนี่ยผมเป็นสายฟรีอะนะ เพราะฉะนั้นนะ ก็อย่าคาดหวังนะครับว่า ผมจะมีการกดอะไรเยอะๆขนาดนั้นนะ แต่ก็รอบนี้มาลุ้นกันดีกว่าฮะ ว่าผมจะได้ตรง rate Topaz ไหม เพราะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยผมน่าจะกดไปใกล้จะถึงการันตีแล้วนะ งั้นก็ไปดูกันดีกว่าฮะ เอาตรง rate เถอะเนาะ ไปหนึ่งสองสาม เอ๊ะทำไม achievement อะไรเด้งอะ achievement อะไรเด้งอะ เฮ้ยมาแล้ว มาเลยเว้ยสิบสิบนี้มาเลยสิบนี้มาเลย ตรง rate ปะเนี่ย เฮ้ยตรง rate โอ้โห สุดยอด เฮ้ยตรง rate ว่ะเฮ้ยโชคดีอ่ะเฮ้ยออกไวมากเลยอ่ะ ได้ลุ้นเบิ้ลปะเนี่ยได้ลุ้นเบิ้ลป่ะ อ่ะลองดูลองดูลองดูไปเรื่อยๆ อ่ะ <laughs> น้องชูฉางอีเต็มแล้วนะเยอะแล้วนะเยอะนะเราเนี่ย โอ้โห สี่ดาวสองแล้วก็ห้าดาวหนึ่ง เอาเรื่องเลยนะ โอ้โหนก กูไหนเฟยด้วย สุดยอดอ่ะ เป็นโลที่ ดีมากเลยอ่ะ โอ้โห นะคือ สิบโลนี้มัน สุดยอดจริงๆอ่ะดีดีสุดๆเลยโอ้โหนั่นนี่น่าจะดีสุดเท่าที่ผมเคยกดเกมนี้มาเลยเนี่ย โอ้ยถ้างั้นมันออกไวอย่างนี้ ผมว่า เราลุ้นไหม สิบไป หนึ่งสองสาม เหมือนจะไม่ใช่เนาะ แต่ก็ปกติแหละรู้สึกว่าเอ่อ แอล ซี ตู้ตู้ของหลายคนผมเพิ่งออกไปนะ เพราะฉะนั้นก็ นั่นแหละ เต็มล้นๆเลยเว้ยรอบนี้ ก็ถือว่าเราประสบความสำเร็จในการกดหา Topaz นะครับ ได้มาที่หกสิบหกโลพอดีเลย สำหรับใครที่จะกดหา Topaz ก็ขอให้โชคดีเหมือนกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าของกาชากาชากาชา เป็นเกมอะไรนั้นก็ติดตามกันด้วยนะครับ